ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันเกมนะครับวันนี้รายการมันเกมก็จะมาเล่นเกมคายซิกนะครับใน อี พี เท่าไหร่แล้วครับ อี พี สามนะครับผม วันนี้เรามากับคุณเอิญคุณอูม คุณไนท์แล้วก็คุณพีครับผม สมาชิกใหม่นะครับผม เขาเพิ่งมาถ่ายวันนี้วันวันแรกใช่ไหมครับ คุณเอิญ
เย่เย่
<laughs> สุดยอดครับ เอาดีวะ ส่วนส่วนคุณเฟียสนะครับ ก็ยังไม่มานะครับผม
เพราะว่าเขากำลังเก็บเงินเติมครับ ตอนนี้ผ่านมาสามเดือนครับ เขายังไม่มีเงินสักบาทเลยครับ
ใช่ครับผม
ไอ้ควายบ้าเงา
เฮ้ยเฟียสทำไมมึงไม่ซื้อ
นี่ครับ ผ่านมาสามเดือนเขาได้เงินแค่นี้ครับ
ห้าบาท
<laughs> เฮ้ยเฟียสทำไมมึงไม่ซื้อไอดีต่อพี่มึงวะ
อืมห้าสิบ
ห้าสิบเอง
ไอ้บ้า
ผ่านไปสามสิบกว่าวินะครับ ยังยังไม่ได้เลยครับผม
แปดร้อย
คุณอูมครับ คุณอูมครับคาดเดาว่ามันมันต้องมันต้องกี่นาทีถึงจะเข้าครับ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบอะ
ของกูหนึ่งนาทีเป๊ะเลยนะ
เออได้ได้หนึ่งนาทีนะ
ถ้าไม่หนึ่งนาทีกูตบหัวมึงนะ
ถ้ามันเลยกูตบหัวมึงนะ
จะไปรู้สินะ
<laughs> มันต้องไม่ก็
<laughs>
นี่ยังไม่ถึง
ไม่รู้ไอ้สัส
โอเคนะครับ ไม่ตรงขอตบครับ
บอต้องครับถ้าเป็นคนบ้างนะฮะ
วางบอม
เสียมาค่อยแน่
เดี๋ยวก่อนผ่อนเสียงก่อน
ไข่โอ่ง
Minecraft มินิเกมที่เราเอาลงไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ อี พี สามแล้วเนาะ อ่า
อ๋อนี่มันโอ้เชี่ย
อืม
มาอืม
อืม ตายกันหมดเลย
อะไรหรอ มึงเมาลมมันเหรอวะ
มันลมโพ่ไง
ค่อยความยาวหน่อยดีวะ
วางเลยนะครับ คุณเอิญนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ
ยิงยิงยิง
ทางนี้ผมจัดให้ครับ
ตอนนี้กูจัดให้ ตอนนี้กูจัดให้
อ้าว
เออ
อุ้ย โดนหัวเลยอะยอด
ล้างล้าง
แพ้อีกปะเนี่ย
ยิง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 
สุดยอดครับ
เขารักนะไม่ได้จริงใจ
เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ครับไปบุกเองครับผม เราขอไปทาง
เอสดี
A นะครับ เดี๋ยวเราอ้อมไป B A
ระเบิด
เชื่อมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเออ
ว้าว
เออ
บอลเป่าสัตว์
เออเออ
นี่เราเจอไก่คุณพี่ทำอะไรตรงนู้นครับ
อืม อืม
เหลือกูคนเดียวแล้ว
ช่วยหน่อยช่วย
โอ้
ไอ้เหี้ย
หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพีนะครับ
มึง
เขาก็ไม่ได้เล่นนานมากมากเลยนะครับผม แต่เขาจำรหัสเก่าเขาได้นะครับผม ก็ไม่ยากเช่นกันนะครับผม
ตายละตายละตายละ
อืม
เดินหัวสามหัว
วัดสันนั้น
ร้อย
ถึงวันนี้กูไม่ยอมมึงสัตว์
เพราะฉะนั้นเราก็แพ
บอมไม่ต้องเก็บบอม้ไม่ต้องเก็บ
ค่าย
อีกเหมือนเค
ไม่เก็บห้องดิ
ใครไม่เก็บอ่ะ
ย
ใครไม่เก็บระเบิดอะ
ก็เอาเองดิ
ก็มึงเอาไปดิวะกูเฝ้าให้
นี่แล้ว
จะรอทำไมอ่ะ
จะตาย เรียบร้อยตายคน
สุดยอดครับ แหมถ้าได้ถ้าได้กำปืนสไนตัวนี้นี่สุดยอดเลยนะครับคุณเอิญเนี่ย
สไหนเป็นไงวะ
เดี๋ยวก่อน
สไหนสไหนสไหน
สุดยอดอ่ะ อ้อ อ้อสุดยอดจัดการที
โอ้
เนี่ย คุณเอิญฟาดเรียบอ่ะ เห็นหน้าเงียบๆฟาดเรียบเลยนะครับผม
กูหนีออกจากบอมมาใคร
ยอด กูเอาก็ได้เว้ยโอ้ไอพวกนี้
คนเอฟเก็บ กูไม่อยากเก็บอ่ะบอมเพจเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เออสุดยอด
เฮ้ยหายหาย
เออ
เออออกมาดิ เออ
หลังหลังหลัง
เออ มัน มันมิ่ง มิ่ง มันมิ่ง หมด หมดใจ หมดใจ
ตายคนแรก แรก
เหลือเลือดเหลือเลือด
ใครเก็บวะใครเก็บหมดวะ
เออ
ไอสัตว์รักกู
เออ
ยุ่งแกตายแล้วนะแม่เบี้ย
เดี๋ยวเราจะหากล้องใหม่เปล่า
กูเก็บก็ได้ค่ะ
สุดยอด
เอาเลยครับคุณติ้งโหน่งโหงตุ้งครับ
คุณปริง
ก็ระเบิดกูก็ได้เอาไปกินซะเพื่อน
อืม ไป ไปเลย ล้าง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 
เอาหลังหลังหลัง
ลังละ คุณอุ้มแม่งใคร
ใครมาลัดวะ
เออ ห้ามพลาดนะครับคลิป
อืมหลังหลัง
คลิปตัวนี้นะครับ คลิป อี พี อี พี สองนะครับ ที่เราอัดไปก็อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับผม เราบอกวิธีสุ่ม วี ไอ พี แม่งไปแล้วนะครับผม ไอ้โง่
อืม
มึงอยู่ตรงนี้เลยมึงอย่าไปไหนไอ้สัตว์มึงหลบอยู่ตรงนี้เออนั่งอยู่กับบอมนี้ นั่งตรงนี้เออถูกที่เลยสัตว์
มึงนั่งดีๆดิไอ้เหี้ยเออ
เฮ้ยมันกู้ไหมวะ
มันมันไม่มันไม่กู้
ลองมากู้กู้แล้วกู้แล้ว
ไม่ทัน
ไอ้จู
ถึงทันแน่ครับ
ไอ้จู ไอ้จู
อื ม
เอาละครับตาตัดสินตาตัดสินชะตาชีวิต
ไอ้จู
ผมขอบอมเองครับ ผมทุ่ม
บ้าเพ
คุณ
หลังหลังหลัง
ลังโอ้ยเสีย
ไม่ ยังไม่วางยังไม่วาง แพ้ไปเนี่ยแพ้ครับแพ้
โอ้ย
ตอนนี้แพ้
แต่ก็ไม่แน่นะครับ คุณเอิญพวกเรานับถือแม่งอย่างที่อะไร
อืม
สุดยอดแล้วมีทอง
อื
เราแพ้บ่อยอะ
มันมาลุมคุณเดินคนเดียว
ม
มาแล้ว
<laughs>
อุ้ย
อืมเรียบร้อยแพ้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราน่าจะชนะนะครับ
นิ่งเลย
คลิปคลิปต่อๆไป
มากี่ตัววะ มึงมากี่ตัววะ แหวกกูขนาดนั้นนะ
ไอเอิญฆ่าหนึ่งคน
เพราะไอ้เหี้ยตัวนี้คนเดียวอะไอ้อ้วนนี่นะ
อืมมึงจะเก็บบอมตามนั้นทำไมวะมึงจะนั่งทำไมตรงนั้นวะกูได้เหรียญเงินมาไอ้สัตว์
ไอ้อ้วน
กำบอกให้กูนั่งตรงนั้นเนี่ย
บอกมึงนั่งขี้สัตว์ไม่ได้นั่งให้มึงดูอย่างนั้น
หลาน หลานไอ้หนง <laughs> หลานไอ้หนง
เอ้ยไอเอิญเนี่ย
มือสนั่น
แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อน
พอเสียก็เล่นเกมอะไรไม่รู้
เนี่ยแค่นี้มันคล้ายๆแม่งอยากจะเกรียนคนอื่นเว้ยผมไปเข้ามาแล้ว
แกกูได้แกล้งแล้วเว้ย
เสียงดังหาพ่อมึง โอเคนะครับ
มึงอยากโดนหมายบางปอเมื่อวานไหม
เราเราอยู่ในจังหวัดอะไรครับทุกคนจังหวัด
ผมกรุงเทพฮะ
เทพพ่องไอ้สัส
ผม ผมอยู่ชัยนาทครับจังหวัดชัยนาทครับล้อเล่นครับ
ชนะพ่อง
พวกเราอยู่แพร่กันนะครับผม
กูอยู่เจแปนครับ
อยู่เป้ครับ
ภาษาภาษาเหนือ
เตะ
ภาษาเหนือเรียกว่าแป๊บ
พูดว่าอะไร
แต่อยู่เมืองแปะนะ
<laughs> อยู่อย่างก็อยู่อยู่อะไรนะ
เมืองแปะเนี่ย
<laughs> เรามาสอนเรามาสอนคำเมืองเนี่ยนะครับ
เล่นเกมไปด้วยมึงบ่นไปด้วยก็ดีนะ
คำเมืองวันวันละคำ
มึงจะมาเสนอคำเมืองวรรณคำคำว่าเมืองแป้
แปะ
เมืองแป้ หม้อห้อมไม้สัก
ด้านก้นกูจะได้สไนด์เหมือนสไนด์ข้ามของ
มึงเสียงดังเหรอพวกไอ้สัส
ผมก็อยากได้โล่เงินนะครับผมถ้าผมได้มันก็ดีนะเว้ย
ได้ได้เออ พ่อพ่อกูไปฮ่องกงหรอก
อ๋อพ่อมึงอยากเข้าอยู่ฮ่องกงเหรอ
ถ้าอยากเสียงดังดีวะ อ่ะโอเคคุณอุ้ม
นัดไหมนัดไหม
น่าจะสนัก
เดี๋ยวกูบอกพลเอกประยุทธ์ให้จับพ่อมึงไปฮ่องกง
ไม่หา
ไปหาเสร็จกู
มึงเสร็จกูแน่ ตอนนี้กูเปิดด้วยบาเลตแล้วก็
ไอ้ไอ้อุ้มจะปั้มคนอื่นเหรอวะเสร็จกู
ตอนนี้กูรู้สึกว่ามันมาคู่ว่ะ
อ๋อสาดไปแล้ว
โอ้ยระเบิด
กูขอสาปแช่งให้มึง
อย่าล้านนะเว้ย
ฟอก the fuck
นั่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังมึงสองคนไอ้สัตว์ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรถือระเบิดน่ะ
fuck the fuck เฮ้ยเฮีย ไอเฮียมาจากไหนของมันเนี่ย มาฆ่ากูได้
โอ้ยกูโดนไบโอยิง โอ้ยกูโดนไบโอยิง ไอพี่ช่วยกูด้วย
ไอพีมันก็หลบอยู่นะ
เฮ้ยทำไมมันลอยวะ
มันกระโดดดิสัตว์ไม่รู้เหรอ พี่อันไปไหนฆ่ากูเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวตานี้กูน่าจะเงียบแป๊บหนึ่ง
อืมหืม
เงียบนิดหนึ่ง
เล่นดากูนอบเลย
เดี๋ยวก่อนตานี้ผมก็ค่อนข้างถนัดอยู่แต่ก็ไม่ไม่แน่ อาจจะตายได้เพราะ
อู้ อู้
ทุกทีผม
ยี่ชั่ว
สุดยอดคุณอูมสุดยอด มึงอย่างโคตรกาก
โคตรเหี้ยเลย มาแล้ว
เอาเลยเอาเลยดักฆ่ามันเลย
ตอนนี้กูฆ่าไอ้หน้าหมอยได้แล้ว
ทุกคนต้าอือหือ
ไม่ จี บี อาร์ จี บี เอส
ไอหาไปโอนเลย เมื่อกี้กูเพิ่งหนีตายมา
ไม่ได้ด้วย
ค่อนข้างเหมือนผมนะครับผมถ้าไบโอนี่มันจะแพ้หน้าอกนะครับผม เพราะหน้าอกใหญ่ก็ไม่ดีนะครับผม
เขาไม่อยากโดนไฟโอ๊ตปั๊มนะครับ
ใช่มันจะโดนไบโอ
ปั๊มจนตายนะ คุณไม่รู้คุณไม่
สุดยอด
มันหายไปไหน
ไบโอครับเขาไม่ชอบคนหน้าอกใหญ่แบบนี้ครับผมนะครับแบบนี้ครับผมแบบนี้เลยนะครับผมหน้าอกใหญ่แบบนี้
อืมเยี่ยม ไอพี่พี่พี่หน้ามึงหนึ่งตัว
มันอยู่ไหนอะ
วิ่งเข้าไปเลย
อะไรล่ะจ๊ะ
คุ้ม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยลาดกู
เรียกเออเหรียญน้อยนะฮะเรียก
ยิงโดนแขนไม่ตายไอ้เหี้ย
เรียกเออเหรียญสิบเอ็ดนะฮะ
มึงรู้ไหมปืนหานั่นมึงรู้ไหมความแรงมันเท่าไหร่
แปดร้อย
ร้อยสิบ
เฮ้ยทำไมสสไนมัน มันโอ้ยช่างมันเถอะ
นากินัส มันหายไปไหนวะโอ้ยเหี้ย
ถ้าเล่นกล้องอื่นผมน่าจะเก่งกว่านี้นะเว้ยแต่ถ้าเล่นกล้องนี้มันมันไม่ค่อยเก่งเว้ยมัน
ลอดวางขา ไม่ตายอีก
ไอตัวนี้ หมันไส้เว้ย
ทำไมไอ้นี้มันกระ
เดี๋ยวก่อนขอกอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ผมโอเคนะครับทีมเราก็นำไปสองนะครับผมตอนนี้ผมก็ฆ่าห้าตายห้านะครับผมเดี๋ยวมันก็ตายหกเองนะครับผม
ไบโอออกมาหนึ่งตัว
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล้องกันใหม่นะครับผมเพราะโทรศัพท์
เฮ้ยไบโอไบโอไอ
เครื่องนี้มันมันรับกล้องไม่ได้เว้ย
หาอะไรอะวิ่งเข้าไปตรงนั้นอะ
กูเองไอ้เหี้ย อื้อตายตายเถอะ
ถามเราอีกละ ไอหานี่มึงมาหลอยกูสิบรอบแล้วนะ
มันมามันตายอะไรดิ พี่เห็นกูดักเนี่ย
สุดยอดอ่ะเฮ้ยทำไมมันเก่งแบบนี้เว้ย
โอ้โหความ
เราเป็นแค่เพื่อนกันเธอพูดอย่างนั้นทำเว้ย
อุ้ยสัตว์กูตก
กูขออย่า
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออเออเออจะมาฆ่ากู
ไอ้มันกระโดดมาแล้ว
เอ้า มึงโดนล้างเหมือนแน่
เหมือนป้อมบางและจันเลยอะ
แม่ง
กูคือทองเหม็น
เหี้ยกูยิงไม่ตาย
แจกไหนเฮีย อุ้ยเฮียแม่งสัตว์โดนคุณนำเลยอุ้ยเฮียเรามึง
อันนี้ผมจะแจกนะครับ ทุกคนหมดครับเพราะคุณเอิญได้เป็นนานมากเลย
แม่งโดนโปหรือเปล่าวะเฮีย
โดนปู
แม่งเดี๋ยวกูเข้าไปที่จังหวัดชลบุรีเลย
มึงโดนโอ้ยสัตว์เสมอแล้ว
เสมอแล้วเสมอแล้ว
ไหนบุกเลยไหนบุกติดเลยไหนบุกติดเลย
นายอย่าเพิ่งหลบเว้ย
เฮ้ยตอนนี้มันโหดแล้ว
มา ปลาอุ้มบุกก็ได้มา
ตอนนี้มันโหดแล้ว
ป้าอุ้มทำเสมอก็ได้มะ
ทำให้นำไปสิบเอ็ดตัวให้ได้
ได้ปะล่ะ
อือ
ออกมาดิเว้ย
ไอ้งู
มันล็อกอยู่ในหาที่กูลองวนค้นติดกากละ
อื ม
อืม เร็วเร็วอีกหนึ่งตัวก็จะเสมอมันแล้วอ่ะ
เมียสตะรายเดือนละมาเอามา
ขออีกสองตัวเว้ย จะได้เหรียญ
เราปิดฉากไอ้ตอนสุดท้าย
สามสิบเก้าแล้ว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 จะชนะหรือแพ้ก็อยู่ที่พวกมึง
ไอ้ห่า
เจอมีกูแก
ไอ้ไอ้พี่จะลาดกูไอ้กูยิงแต่เหลือน้อยเดียว
โอเคนะครับ อี พี นี้ก็แค่นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวันเกมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอ อี พี อี พี สี่นะครับ บ๊ายบาย